วีรบุรุษตัวจริง หมอทหารยอมเสียสละให้คนอื่นรอด พบร่างหมอแชมป์เรือหลวงสุโขทัยจำได้จากรอยสักยันต์ไทยด้านหลัง หมอแชมป์หรือตอนหมอ พันจ่าพยาบาลประจำเรือ หลังจากเรือหลวงสุโขทัยล่ม หมอแชมป์ได้ขึ้นไปยังเรือช่วยเหลือจนปลอดภัย และมีรายชื่อเป็นผู้รอดชีวิตแล้ว แต่ก็กลับลงทะเลไปอีกครั้ง เพื่อนำเสื้อชูชีพไปให้กำลังพลที่ไม่มีเสื้อชูชีพ ล่าสุดวันนี้ได้พบร่างที่บริเวณเกาะง่ามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรที่มีผลการพิสูจน์จากทันตกรรม และรอยสักบนร่างกาย ยืนยันชัดเจนเพิ่มอีกหนึ่งนายคือ พันจ่าเอกคุณากรจริยศหรือหมอแชมป์ครับ ท่านคือผู้เสียสละอย่างแท้จริงครับ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับผม สำนักข่าววิหกนิวส์ รายงาน
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน